ช่างมาจัดการ service คอม แก้ปัญหา คอมแฮ้งบ่อย ดูครับฝุ่น มากน้อยขนาดไหน ลองดูที่ นี่ครับจะต้องไปเป่าฝุ่นออกครับ นะครับทำการเป่าฝุ่นออก สายลม ออกจาก พัดลม ที่เป่า ให้ความเย็น ซี พี ยู ฝุ่นเลยครับ สาเหตุหนึ่งที่คอมแฮงต้อง การแก้ไขปัญหาคอมแฮงขั้นต้นก็ตรวจสอบว่าซิลิโคน ที่ ซี พี ยู นี่แห้งไหม ถ้าแห้งก็ทำการเปลี่ยน นี่ตอนนี้กำลังถอด พัดลมที่เป่า ซี พี ยู นี่ นี่ก็ใช้ กระดาษ เช็ด เอาอันเก่าออก ไปก็ถอด ซี พี ยู ออกมา โดยมีกระเดื่องกดกระเดื่องออก ต้อง ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ ได้ ซี พี ยู ออกมาแล้ว จะทำการเช็ด อันเก่าออก ระมัดระวังนะครับ ตอนใส่ ซี พี ยู ก็ดูนะครับ มันจะมีขา ซี พี ยู อยู่ ให้ระมัดระวังใส่ให้ถูกทาง แล้วค่อยๆด้วยนะครับ ไปก็ทาซิลิโคน ซิลิโคนใหม่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ซิลิโคน ทาเข้าไปแล้วก็เกลี่ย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 ให้รอบ ใส่พัดลม ซี พี ยู เข้าไป รอบเป็นอันเสร็จครับ